มีความเสี่ยงเหมือนกันเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เพราะว่าดินนั้นเริ่มชุ่มน้ำแล้วและมีโอกาสพบว่า จังหวัดนะคะหลายจังหวัดมีความเสี่ยงและจุดที่มีความเสี่ยงภัยนะคะอยู่ในภาวะดินถล่มมีข้อมูลถึง 603 ชุมชนในพื้นที่ภาคใต้เสี่ยงภัยพิบัติทำให้รายการตรงประเด็น The Active นะคะส่งทีมข่าวลงพื้นที่ทางด้านของภาคใต้ตอนบนและ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เกาะติดสถานการณ์และดูความตื่นตัวของชุมชนในการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงภัยนะคะที่จะเกิดขึ้นในภาวะภัยพิบัตินั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะหลายพื้นที่จะต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อเนื่องนะคะเริ่มกันที่จังหวัดปัตตานีค่ะพื้นที่ท้ายน้ำซึ่งรับน้ำจากแม่น้ำสายนะคะหลัก2สายก็คือแม่น้ำปัตตานีที่ไหลผ่านจากยะลาและแม่น้ำสายบุรีที่ไหลมาจากนราธิวาสนะคะก่อนลงปากอ่าวปัตตานีลงสู่ทะเลต้องบอกว่าเวลานี้ฝนตกสะสมต่อเนื่องค่ะและปริมาณน้ำเริ่มมากขึ้นแล้วนะคะทำให้ตอนนี้หลายจังหวัดนั้นตื่นตัวในการเฝ้าระวังเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นโดยมีการตั้งศูนย์ป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติจังหวัดปัตตานีขึ้นนะคะแล้วก็มีการทำควบคู่ไปกับความตื่นตัวของเครือข่ายจัดการภัยพิบัติในการซักซ้อมแผนรวมถึงการลดความสูญเสียที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าวตรงประเด็นลงพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านเกาะยางตำบลลิปปะสะโงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีที่นั่นเป็น1ใน 5 ชุมชนของตำบลลิปปะสะโงซึ่งปีที่แล้วเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมหนักจุดที่สูงกว่า 2 เมตรนะคะและท่วมยาวนานเกือบ 2 เดือนถือว่ารุนแรงและหนักที่สุดในรอบ 50 ปีการเผชิญภัยพิบัติน้ำท่วมฉับพลันและรุนแรงในปีที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านนั้นตื่นตัวค่ะบางครอบครัวเริ่มทำแคร่เพื่อยกข้าวของเครื่องใช้นะคะไว้บนที่สูงแล้วและปีนี้จะยกสูงกว่าระดับน้ำที่เคยท่วมสูงสุดเอาไว้ด้วยค่ะ
ปีที่แล้วประมาณนี้เลยค่ะ
จากทุกๆปีที่ผ่านมาท่วมขนาดนี้ไหม
อืมไม่ค่ะปีที่แล้วหนักมาก
อืมก่อนหน้านั้นท่วมประมาณไหน
ก่อนหน้านั้นในบ้านนี้นะคะประมาณนี้นี้ประมาณเข่าเลยถ้าในบ้าน
อ่า
แต่ปีที่แล้ว
ไม่เคยสูง สูงกว่านั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรเสียหายบ้างคะ
ตู้เย็นอะไรนะเครื่องซักผ้าพัดลมเอาขึ้นข้างบนไม่ทัน เพราะว่าตอนหนูหลับอะช่วงตี
อ่า
2อะค่ะมันมาช่วงตี 2ช่วงเราหลับแล้วที่นอนคืนเปียกหมดเลย
ปีนี้เราเตรียมรับมือยังไงล่ะจ๊ะ
ก็คือว่าจะทำให้มัน
สูงขึ้น
สูงขึ้นอาจจะไม่ได้ทำอันนี้อาจจะเอาอิฐบล็อกมายกอันนี้ขึ้นเพราะว่าไม่แน่ก็อาจจะทำด้านหน้าแค่แบบนี้วางของที่แบบจำเป็นด้านหน้าพวก
พวกพัดลมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์ที่น้ำท่วมหนักทั่วทั้งตำบลและมีการเข้าถึงการช่วยเหลือที่เป็นไปอย่างยากลำบากมีการประเมินด้วยนะคะว่าปีนี้จะมีปริมาณน้ำสะสมมากที่นั่นจึงถือเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติเครือข่ายการจัดการภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชนำโดยผู้ประสานงานผู้ใหญ่โกเมศทองบุญชูภายใต้การสนับสนุนของสสส.และมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยตลอดจนหน่วยงานภาคีทั้งปภ.จังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดจึงเดินหน้าซักซ้อมแผนรับมืออุทกภัยนะคะขณะที่แผนของจังหวัดปีนี้ก็ให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติจังหวัดปัตตานีควบคู่ไปกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดด้วย
น้ำมันมาแน่มันขึ้น2-3 เมตร
ค่ะ
พวกรถเนี่ยมันต้องเอาออกก่อนแล้ว คนผู้สูงวัยอะไรแบบนี้ไม่งั้นมันจะลดความเสียหายได้
อืมก็คือลดความสูญเสียและเสียหายไปพร้อมกัน
เพราะว่า มันจะมีอยู่น้ำ3ประเภทไงน้ำที่เป็นฝนตกกับน้ำมาจาก ยะลา เพราะงั้นการเดินทางของยะลาเนี่ยมันให้เวลาเราอย่างน้อยวัน2วันนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำที่เป็นน้ำฝนของยะลากับน้ำของเขื่อน แต่น้ำของเขื่อนเนี่ยเราสามารถ หน่วยน้ำหรือบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถบริหารน้ำที่เป็นน้ำฝนของปัตตานีเองหรือน้ำฝนที่มาจากของจังหวัดยะลาได้เนี่ย
อืม
เราสามารถที่จะลดความเสียหายได้แน่นอน
ขณะที่วันพรุ่งนี้เองนะคะจากการประชุมศูนย์ป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติจังหวัดปัตตานีครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะจากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงนามจัดตั้งนำคำสั่งตั้งศูนย์นี้เพื่อร่วมกันประเมินและวางแผนรับมือนั่นเองค่ะแนวโน้มภาวะภาคใต้ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะคะตอนนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ประจำจุดอยู่เหมือนกันในพื้นที่จริงๆแล้วนะคะไปกันที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่อยู่ในจุดเสี่ยงและน้ำท่วมซ้ำซากค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมหนักในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเราก็เลยส่งทีมข่าวนะคะไปที่นั่นซึ่งพบว่าชาวบ้านที่นั่นเขาตื่นตัวกันมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางภาครัฐนะคะมีความพยายามในการค้นหาสาเหตุในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและวิธีรับมือกับความเสี่ยงภัยพิบัติค่ะไปติดตามกับคุณออนอุสาพรมออสรายงานจากตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรกันค่ะ
ค่ะคุณนิตยาคะวันนี้นะคะดิฉันมาลงพื้นที่อยู่ที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเจอภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากนะคะเนื่องจากว่าบริเวณอำเภอพะโต๊ะเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขานะคะแล้วก็จะมีบ้านเรือนประชาชนรวมทั้งสวนของประชาชนเนี่ยอยู่ตามร่องเขาค่ะนั่นทำให้เวลาที่เกิดมรสุมหรือว่าฝนตกจำนวนมากเนี่ยน้ำป่าค่ะจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ซ้ำซากเป็นประจำทุกปีเลยละค่ะก็จะทำให้ประชาชนได้รับความเสียหาย และจากการที่ดิฉันนะคะได้พูดคุยกับนายอำเภอพะโต๊ะก็บอกว่าข้อมูลจากเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ปริมาณน้ำฝนของพื้นที่นี้นะคะมากที่สุดในจังหวัดเลยเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ110มิลลิเมตรต่อวันค่ะ และเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาที่นี่นี่เองค่ะ ก็เพิ่งจะเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ค่ะ น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และนั่นค่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการพยายามหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยมีการร่วมมือกันทั้งชาวบ้านและก็ภาครัฐ จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานค่ะ
ก้อนหินขนาดใหญ่กลางลำธารที่ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าคลองทับขอน ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่สวนผลไม้และบ้านเรือนประชาชน เพราะก้อนหินที่มีขนาดใหญ่อยู่ตรงบริเวณทางโค้งรูปตัวแอลขวางเส้นทางการไหลของน้ำ ทำให้เมื่อฝนตกลงมาในปริมาณมาก น้ำป่าจะไหลเข้าท่วมชุมชน โดยทะลักออกจากบริเวณนี้ หลังน้ำท่วมครั้งล่าสุด นายอำเภอพะโต๊ะได้ลงพื้นที่สำรวจ และประชุมร่วมกับชาวบ้านได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าจะนำหินก้อนนี้ออกจากลำธาร เพราะเชื่อว่าจะทำให้น้ำไหลได้สะดวกมากขึ้น
จุดหนึ่งที่ชาวบ้านนะครับทางท่านกำนันทางท่านนายกทางมาดูพร้อมกันหมดแล้วก็เห็นพ้องกันว่ามันมีหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ครับที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับถ้าหินก้อนนี้ไม่ขวางน้ำหรือว่าเป็นทางให้น้ำไหลได้ อันนี้นะครับก็จะลดปริมาณน้ำท่วมหรืออาจจะไม่มีน้ำท่วมในปีต่อไปก็ได้เบื้องต้นเนี่ยผมตอนแรกคิดว่าทางอบต.จะรับมือไหวก็เชิญท่านนายกมาเอาช่างเอาอะไรมาก็เกินความสามารถ นะครับผมก็จะขอความช่วยเหลือไปยังจังหวัด
สอดคล้องกับวีรภายีกระเสง ชาวบ้านหมู่
ก็เคยบอกแฟนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าเมื่อก่อนก็
5 ตำบลปากทรง ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก
วางแผนว่า บอกว่าน้ำตอนนี้จะส่งฝั่งนี้
เล่าว่าบ้านเธออยู่ติดกับริมลำธารแต่น้ำที่เข้าท่วมกลับมาจากทางหน้าบ้าน
ซี ค่ะน้ำสะอาด น้ำใสเย็นฉ่ำ
โดยน้ำในลำธารหลังบ้านยังไม่สูงในระดับที่จะท่วมได้
แล้วเอาอยู่ไหมคะรอบล่าสุด
เธอยอมรับว่าบ้านของเธอ
ก็คือว่า
ไม่ได้ปลูกใต้ถุนสูง
ท่วมแล้วมาเก็บของทันไหมคะเนี่ย
ไม่เอื้อต่อการไหลผ่านของน้ำ เพราะข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ แต่ก็พยายามลดความเสียหายในบ้านด้วยการเฝ้าระวังและเก็บข้าวของขึ้นที่สูง
ก็วางแผนว่าถ้าว่าน้ำมาจริงๆก็คือเราจะ ขนของที่ว่าสำคัญคือขึ้นชั้นบนนะคะ ยกสูงทีแรกว่าแฟนน่ะจะว่าจะยกสูงจะทำข้างล่างโล่งๆแต่ทีนี้พอดีชั้นข้างบนคือที่มันจำกัดนะคะก็เลยกั้นหมด <laughs> ค่ะเมื่อก่อนก็จะปล่อยโล่งว่าจะ ทำชั้นเดียวข้างบนเก็บของไว้ข้างบนก็แต่ว่าพอดีของมันเยอะก็เลยต้องกั้นแบบนี้ค่ะ
ชัยวัฒน์ พันพฤกษ์ ผู้ใหญ่บ้านทับขอนเล่าว่า เคยมีการหารือกันว่าจะขยายหรือขุดลอกลำธารเหมือนพื้นที่อื่น แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะเป็นลำธารตามธรรมชาติที่มีหินจำนวนมาก รอบข้างก็เป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ ในอดีตเคยมีความพยายามใช้รถแบ็คโฮตักหินบริเวณลำธารขึ้นมากองไว้ด้านข้าง ช่วยให้น้ำไหลสะดวกขึ้นเล็กน้อย หลังสำรวจความเห็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ 24 หลังคาเรือน ว่าจะนำหินก้อนใหญ่ออกจากพื้นที่ ชาวบ้านยอมแลก แม้อาจจะเป็นการทำลายทรัพยากรของท้องถิ่น หากช่วยแก้ปัญหาได้จริง แต่ต้องรอการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญถึงผลกระทบที่จะตามมา
แต่ส่วนใหญ่หากแก้ไขปัญหาได้เนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่เขายอม นะครับ เพราะมันซ้ำซากจำเจ ชาวบ้านก็ เขาเรียกว่าเจอมาทุกปีซ้ำๆซากๆแบบนี้ทุกปีทุกปีทุกปีเข้า เกิดความเบื่อหน่ายเลยแล้วกันนะ ครับ หากแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้ แล้วปัญหามันคลี่คลายลง ชาวบ้านยอมแลกครับ
อีกแนวทางที่จะช่วยลดความเสียหายในอนาคต คือการขอความร่วมมือสร้างบ้านที่มีลักษณะใต้ถุนสูง เพื่อเปิดทางไหลของน้ำ เพราะปัจจุบันบ้านหลายหลังเป็นบ้านชั้นเดียวและมีกำแพง
แจ้งเตือนเนี่ยลองแจ้งไว้ก่อน
และการป้องกันกันเองของชุมชน ผ่านการแจ้งข่าวปริมาณน้ำฝน ผ่านแชทกลุ่มของหมู่บ้าน ด้วยความรู้เบื้องต้นในการสังเกตปริมาณน้ำฝน เข้าใจฤดูมรสุม เป็นอีกเครื่องมือของชาวชุมชนทับขอน ช่วยลดความเสียหายจากภัยพิบัติ
ด้วยความเคยชินของชาวบ้านนะครับในพื้นที่ตรงนี้อย่างที่กล่าวนะครับก็ชาวบ้านจะรู้และจะส่งไลน์กันตลอดโพสต์เฟซบุ๊กนะครับว่าข้างล่างระวังนะตอนนี้น้ำข้างบนเริ่มมาแล้วให้ป้องกันตัวกันไว้ ผมเองก็ได้ให้พนักงานนะครับดูมันจะมีร่องห้วยอยู่ข้างหลังอบตนะครับถือว่าเป็นความเคยชินเป็นภูมิปัญญาที่ในการสังเกตนะครับว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยน้ำขึ้นถึงระดับไหนเนี่ยเราจะต้องเร่งเตือนชาวบ้านให้ด่วนชาวบ้านเองก็จะทราบแล้วก็จะเตือนกันต่อนะครับ
จังหวัดชุมพรจะสรุปอีกครั้งว่าสามารถนำก้อนหินออกจากพื้นที่ได้หรือไม่ แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กรมชลประทานเข้ามาสำรวจแล้ว โดยแนวทางที่พอจะทำได้ คือการแซะหินบางส่วนออกไป เพื่อเปิดทางไหลของน้ำ พร้อมกับทำแนวกั้นริมลำธารเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าสู่พื้นที่
ค่ะแม้ว่าในพื้นที่ตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรบริเวณนี้จะเผชิญกับอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะแต่สำหรับเดือนนี้นี่เองค่ะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายังวางใจไม่ได้เพราะว่าคาดว่าจะมีมรสุมเข้ามาและฝนอาจจะตกหนักกว่าเดิมค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านที่นี่นะคะก็เตรียมพร้อมรับมือไว้อย่างดีเลยค่ะคุณนิตยาคะ
ขอบคุณคุณออนุสาพรหมออสมากๆเลยค่ะ